สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู สอง ทีมฟีเจอร์ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะผม เด็ดว่ะ อาทิตย์นี้เด็ดนะ ฟีเจอร์อาทิตย์นี้ <laughs> มาสองทีม <laughs> นะผม ก็จะมีโบโลญญาครับผม แล้วก็ พี เอส เช หรือปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับผม โอเคนะผม โบโลญญาก็จะมีใครวะ เดี๋ยวดูคนแรกเลยครับผม คนแรกเลยก็คือ ออโซลินี่ครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บอลดำครับผม ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ฮะ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก นะ โดดเด่นก็คือสปีดความเร็วอีกแล้วครับผม สปีดครองบอลนะครับผม ส่งบอลแล้วก็จบสกอร์ได้นะฮะ ซานโซเน่ครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด บอลดำครับผม ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ นะฮะ อ่า เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะ โดดเด่นเลยก็คือสปีดความเร็วการครองบอลส่งบอลแล้วก็จบสกอร์นะฮะ โซเรโน่ครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบหก บอลดำครับผม ตำแหน่งกองกลางฮะ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง โดดเด่นเลยคือการส่งบอล การเลี้ยงบอล สปีดได้นะผม ตัดบอลดีนะฮะ ปาลาซิโอครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบห้า บอลดำฮะ ตำแหน่งกองหน้าครับผม เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบ โดดเด่นเลยก็คือ มีความเร็วส่งบอลได้ เลี้ยงบอลดี จบสกอร์พอได้อะไรเงี้ย <laughs> คือไม่ค่อยโดดเด่นว่ะ กลางๆครับผม คนนี้กลางๆฮะ สกูรัสกี้ครับผม นะ ชื่ออ่านยากจังวะ สกูรัสกี้ครับผม เวลตันอยู่ที่แม่ดิ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบห้า บอลดำ ตำแหน่งผู้รักษาประตูฮะ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับผมคนนี้ โปลี่ครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบสี่ เป็นบอลทองนะฮะ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบ ตำแหน่งกองกลางนะ โดดเด่นเลยคือการส่งบอลนะ ส่งบอลได้ ครองบอลดี มีความเร็วตัดบอลเกมรับได้ครับผมคนนี้ บานิครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบสี่ เป็นบอลทองนะฮะ ตำแหน่งกองหลัง เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบ โดดเด่นเลยคือการตัดบอลบ่ ตัดบอลเกมรับมีความเร็วครับผม นะฮะ คนสุดท้ายครับผม โทมิยาสุครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบสี่ เป็นบอลทองนะฮะ นะผม ตำแหน่งกองหลังเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม นะผม โดดเด่นเลยก็คือการเล่นเกมรับ การตัดบอล มีความเร็วนะฮะ โอเคครับผมก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับโบโลญญาครับผม ต่อไปเรามาดูของเปเชกันบ้างนะครับผม คนแรกเลยก็คือเนมาจูเนียร์ครับผมคนนี้อยากได้ไม่มี <laughs> อดีตหลักไม่มีเลยเนมา feature นะครับผมอยากได้อยู่นะ ขอให้ได้นะครับผมนะเวอร์ชันนี้ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะ ว่าเวอร์ชันก่อนผมก็ยังไม่มีนะครับ เนมาฮะ ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสี่ บอลดำ ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู เอฟ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะคนนี้ รอบนี้ เก้าสิบแปด โดดเด่นเลยคือการเลี้ยงบอล มีความเร็วส่งบอลได้จบสกอร์ดีนะครับผม จบสกอร์อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะ ก็ไม่ได้เยอะนะ เก้าสิบเอ็ด นะครับผม เนมาฮะ เอ็มบัปเป้ว่ะ รอบนี้เวลตันอยู่ที่ แปดสิบเก้า ไม่ใช่แปดดิ เก้าสิบแปด เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบสอง กองหน้าบอลดำนะผม ตัวก่อนเนี่ย ตัวก่อน หนึ่งร้อย เวลตัน หนึ่งร้อย อันนี้ลดลงมา เก้าสิบแปด นะผม ก็นิดหน่อยอ่ะ นิดหน่อย สองเองแค่สอง น่าจะไม่เป็นไรมั้งนะผม ก็มีความเร็วเหมือนเดิม เลี้ยงบอล ส่งบอลจบสกอร์ น่าจะนิดเดียวครับผม น่าจะลดลงนิดนิดหนึ่งอ่ะ นะฮะ โอเค อังเคดิมาเรียครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บอลดำ ตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ นะฮะ เวอร์ตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า โดดเด่นเลยก็คือการ อ่า ครองบอล ส่งบอล จบสกอร์ได้ มีความเร็วครับผมวันนี้ ดิมาเรีย อิคาดี้ครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด บอลดำฮะ ตำแหน่งกองหน้า เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก นะ คนนี้ จบสกอร์ เก้าสิบหก เลยนะ นะผม โดดเด่นเลยคือการจบสกอร์ฮะ มีความเร็วเลี้ยงบอลดีนะผม เทียโกซินวาครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าสิบ บอลดำฮะ ตำแหน่งกองหลังคนนี้แก่แล้ว <laughs> นะผมเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับผม โดดเด่นเลยคือการเล่นเกมรับการเข้าสกัดส่งบอลได้นะผม เดียโลครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะผม เป็นกองหลังนะฮะ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า โดดเด่นเลยคือการเล่นเกมรับการตัดบอลแล้วก็มีความเร็วครับผม ส่งบอลดีอยู่นะ ชิเลอร์นาบาสครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด บอลดำฮะ ตำแหน่งผู้รักษาประตูคิดถึงจังคนนี้ <laughs> เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะครับผม คนสุดท้ายนะฮะ ซาราเบียครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบแปด บอลดำฮะ ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับผม เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม ฮะ โดดเด่นเลยคือสปีดความเร็วครองบอลส่งบอลจบสกอร์ได้ครับผมคนนี้ โอเค นี่คือ สอง ทีม feature ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะผมนะฮะ โบโลญญา แล้วก็ เปแอสเช นะครับผม ก็ พี เอส จี น่าเปิดสุดๆแล้วนะผม สำหรับคนที่ยังไม่มีเนย์มาร์เหมือนผม <laughs> ผมไม่มีเนย์มาร์ แต่เอ็มบัปเป้ผมมีแล้ว ผมมีไอตัวเวลตันหนึ่งร้อยแต่เนย์มาร์มันยังไม่มีนะผม แพ็กนี้ก็เนย์มาร์คนเดียวเท่านั้น โอเคนะผม ในวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะฮะ ใครจะปั๊ม จี พี ก็ทักมาในเพจนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.